ກາບສະບາຍດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງบ่สมองสบอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวโจโจ้ ตอนนี้เฮากำลังสิพาไปเบิ่งคนงานเกี่ยวข้าวเนาะเฮาจ้างคนงานเกี่ยวข้าวเพราะว่าเฮานี่ตึกปลา <laughs> สิได้มาตึกแหอยู่หนองนี่เนาะเฮาเป็นคนมาหาอยู่หากินให้เขาเจ้าสิได้ตึกปลาในหนองนี่แหละแต่สิมีบ่มีปลาก็ได้มันตึกเบิดแล้วบ่จักตึกเบิดนั่นแหละปลาก็ได้ข้าวเริ่มสุกอากาศโคตรดีเลยมื้อนี้ลมขนาดมื้อนี้เย็นเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศตรงไร่ตรงนาก่อนเนาะเพราะว่าก็สิเบื่อกันแล้วแหละเนาะเฮ็ดแต่เวียกโอ้นกอ้า นกกระปีดตะกี้ว่าสิเกี่ยวเองมันเมื่อยเฮ็ดเวียกหลายเมื่อยเลยจ้างคนซะเกี่ยวไปแล้วแหละส่วนหนึ่งเนาะนี่แม่นแล้วของซุมเฮาเกี่ยวไปแล้วส่วนนี้ควายเฮาก็ได้ลูกอยู่แล้วต้อนรับสมาชิกใหม่ตะกี้ควายมีควายสามตัวได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือควายน้อยตัวแม่แม่เบิดสี่ตัวเลยตัวที่ยังยังบ่ทันละเกี่ยวนี่แม่นแม่นข้าวเฮาเบิดเนาะเพราะว่าเขาเจ้าแล้วเบิดแล้วเหลือแต่นาเฮาเฮาก็เลยจ้างเอาหมู่แล้วเบิดแล้วผู้แม่นเบิดเลยบ่ทันละเกี่ยวผู้คนงานก็อยู่ทางผู้อนาคตข้างหน้าเฮามีแผนการแล้วเนาะถ้าเฮามีเงินเฮาสิออกมาเฮ็ดเรือนอยู่พี้เฮาบ่อยากอยู่บ้านอยู่ในบ้านเฮาบ่มักอยู่เฮามักมาอยู่ทุ่งนาเฮาก็เลยสิมาเฮ็ดเรือนอยู่พี้มาถมที่อยู่พี้เนาะสิมาเฮ็ดอยู่พี้แหละคันมีเงินแต่ว่าอนาคตถ้ามีเงินอันนี้ก็คือเถียงเฮาที่เฮานอนแต่ว่าเฮานอนบ่ได้นอนแล้วช่วงอีพ่อสู้เฮาก็บ่ได้นอนเลยตะกี้เฮามานอนคนเดียวอยู่พี้แหละคนงานก็อยู่พี้แหละเห็นไหม ແມ່ນເບິດເລີຍເຂົ້າ ຂອງເຂົາແລ້ວເອົາເບິດແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ຂອງຊຸມເຮົາ ນີ້ກໍຂອງເຮົາ ດຽວພາໄປເບິ່ງໃກ້ໆ ທ້ອງຟ້າກໍງາມຂະໜາດມື້ນີ້ ອາກາດດີດີ ໂອ້ ລົມພັດຮວງເຂົ້າ ໄດ້ຄົນປະມານ ປະມານເຈັດແປດຄົນຫຼືສິບຄົນນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ນັບຄົນງານກໍໄດ້ ຮັບສະໝັກຄົນງານເດີ້ ຮັບສະໝັກຄົນງານກ່ຽວເຂົ້າເດີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດທຸກຄົນ ວັນລະ ວັນລະມື້ ກິນນຳຢູ່ນຳນອນນຳ ວ່າຊັ້ນ <laughs>
ผู้บ่าวห้ามว่าคือผู้ชายอยู่ได้มัด เอาให้นั่นน่ะกินกับผู้ชายไปหกมือมึง
ทางนั้นจักว่าออกกันอิหยัง ลมขนาด โอ้ ลมออกแล้ว เริ่มหนาวแล้ว น่าจะเอาอยู่ค่าจ้าง แล้วเซ็นใส่ค่าดองไว้ เซ็นใส่ค่าดองไว้ก็แล้ว <laughs>
ขายข้าวเคี้ยวบ่
ฮะ
ขายของ
หมดแล้วบ่ขายแล้วข้าวเขียวเขาสิขาย ขายข้าวสุกนี่แหละ
เขาเคี้ยวได้เขาทุกข์แล้วนี่นั่น
เออ
เขาเคี้ยวปีหน้าพุ่นแล้วน่ะ
บ่เอาบ่เอาก็อย่าแล้วเนาะค่าค่าจ้าง
กินอยู่นอนน้ำอีกว่ะ
<laughs> จักสิเอาหยังกิน เฮ็ดหยังกินมัด หยังกินหยังกิน
อ้าวนี่คือได้ให้กินแต่
ยังอีแม่ก็ลงมา
แม่ อ้าวก็แบบว่าเฮ็ดกินนะคือคือผมปากันลงมา
มันจะก็สิตึกปลาแหล้ว
หายังมาเห็ด
เฮาบ่กินปลา
ฮะ บ่ใช่ขาสร้างหักสร้างบ่มี อ่า
ขาดยังก็ขาดยังก็
ค่ะ ขาสร้างอีเด้พี่
นี่เด้ไปเจ้าเฮาไปขา
คนละคนกันแล้วเออบ่แม่นคนละสร้างแล้ว
บ่
ดราม่าแล้ว
เดี๋ยวเราสิมีคนสิเจ้าเฮาไปขา
อยากขาไดโนเสาร์บ่แล้วให้กินแต่มันบ่มีแล้ว
เอาบ่กินดอกเฮาไดโนเสาร์น่ะ
นั่นน่ะ
เฮาอยากกินเสือ
บ่บ่เสือเห็นบ่อยาก รักอะไรน้ำนะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขึ้นมา
หากระตึงแฮสามสิบบาทท่านผู้ชมไป ได้ปลาสี่ตัวมันมีแต่ออกแต่กระทังตะกี้ใส่กระทังหน่อย มันเต้นออกลงน้องคือเก่า บ่มีคนถ่ายให้เนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนตึกให้เบิ่ง ยังสิตึกอีกอยู่ดอก หาก็ได้ปลาทำนี่ยังบ่พอกันกิน ปลาจีนจะเอาแต่ปลาจีนนี่แหละ เอาแต่ปลานี่เนาะ ปลาปลาเดียวกันปลาแบบเดียวกัน ปลาจีนปลาเฮาเอื้อ ปลาอย่างวะ ปลาจีนบุรีไม่ใช่แล้ว <laughs> อากาศเย็นขนาดหนาวก็หนาว ได้มาลงน้ำคือเก่าหนาวก็ได้ มันบ่มีของกินเนาะก็เลยมาตึกปลา เดี๋ยวคลิปนี้ก็ได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชมไว้พบกันคลิปหน้าเพราะว่ามันบ่มีคนจับกล้องให้เนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ